สวัสดีครับ เขาสั่งเตรียมพร้อมแม่ดอกพยอม บานนา วันเสาร์นี้พี่ไม่ได้มา หาแก้วตาเสียแล้วละน้อง ภัยมาลุกราน ทหารทุกเหล่าทุกกองต้องเตรียมใจไว้คอยปกป้อง ทิ้งกลมกลองไปไหนไม่ได้ เขาสั่งเตรียมรบไม่ได้มาพบ นงครานเสาร์อาทิตย์ติดราชการเป็นแฟนทหารอย่าได้ใจน้อย เอาแป้งคอยรูปอย่าให้ใครจูบซ้ำรอย เอียงแก้มให้พี่สักหน่อยจะซื้อแหวนพลอยมาฝากสักวง สวัสดีครับขอบคุณครับพอดีมาส่ง งานที่มาร์คนะครับเจอที่หน้าเจริญรุ่งเรืองทุกท่านสวัสดีครับ